สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันพุธที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดวันที่ สิบสาม สิงหาคมอายุ สิบแปด ขึ้นไป แล้วก็ทุกๆท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศ พุธกลางวันพุธกลางคืนค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ทำนายให้ ห้า คำถามนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือ Ace of Wands นะคะไพ่ใบที่สองคือเก้าไม้เท้าเป็นไม้เท้าเหมือนกันให้อีกใบหนึ่งนะคะ เป็น King of Pentacles ทำนายว่าหน้าที่การงานของท่านให้ระวังปัญหาถ้าท่านมีมีหน้าที่การงานที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะ ให้ระวังปัญหาระวังการเอ่อฉ้อโกงนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินจะมีคนทางไกลเข้ามา dealing กับเราทำธุรกรรมการค้าการขายกับเราถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะคะ แต่ไม่ว่าท่านจะทำกิจการอะไรให้หาให้ปรึกษาท่านผู้รู้นะคะ ท่านผู้ใดที่รอตำแหน่งงานก็เป็นไปตามขั้นตอนนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของการเงินในบัญชีของท่านไพ่ใบแรกคือ สามดาบนะคะ แล้วก็เจ็ดถ้วย ไม่ได้อย่างใจห้ามไปลงทุนในพื้นที่เสี่ยงห้ามไปทำธุรกรรมการเงินที่ดูไม่โปร่งใสนะคะ ให้เงินอยู่กับที่ดีกว่านะคะ ไม่ลงทุนนะคะ ชั่วโมงนี้ปล่อยไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของ ความรักไพ่ใบแรกคือ ติดมาสองใบนะ Death กับ King of Swords นะคะ ทำนายว่าการ มีความรักของท่านน่ะเล็กๆให้ระวังความก็เรียกอะไรไม่เข้าใจกันกระทบกระทั่งกันอย่างงอนนานนะ มีอะไรก็ ลอมชอมกันนะคะ เชื่อว่าท่านจะไปต่อได้ท่านผู้ใดที่ปรารถนางานแต่งงานมีดู ติดขัดนิดนึง แต่สามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยดี เป็นกำลังใจให้กับคนทุกท่านนะคะ ที่มีเรื่องของความรักที่ดูมีความขัดแย้งนะคะ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของ สุขภาพไพ่ใบแรกก็คือเจ็ดดาบพาลัสซ่อนเร้นอีกใบหนึ่งคือ The Emperor นะคะทำนายว่าท่านที่ใดที่มีอาการเจ็บป่วยของร่างกายอยู่แล้วปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ สวดมนต์นั่งสมาธิช่วยได้จริงๆนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของ ความดูเป็นความไม่ปกติกับเรื่องเจ็ดเจ็ดดาบนะเป็นดาบเป็นไพ่ที่แบบ ป่วยแล้วไม่รู้ตัวก็ได้หรือว่าเครียดไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ให้ สังเกตตัวเองปรึกษาแพทย์ผู้รู้ท่านจะปลอดภัยนะคะ แล้วก็แน่นอนที่สุดไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความสำเร็จนะคะ ท่านผู้ใดที่เพียรพยายามกับตัวเอง เชื่อว่าท่านจะผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดี เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบุญส่งผลให้ทุกท่านที่ป่วยอยู่แล้วหายเจ็บหายไข้กันนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องโรคโชคลาภและลาภลอยนะคะ แปดไม้เท้าแล้วก็สามเหรียญคนคุยกันสามเหรียญมีคนหลายคนนะ จะบอกว่าท่านผู้ใดที่มีเบอร์ในใจอยู่แล้วตามต่อได้เรื่อยๆ หรือท่านผู้ใดที่มีใครมาบอกข้างๆหูว่าซื้อเบอร์นี้เบอร์นี้สีดีเป็นมงคลนะคะ เชื่อว่าท่านจะมีโอกาสโชคดีกับคนแปลกหน้าคนรอบข้างด้วยมันเช่นกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีชัยกับเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ เป็นเศรษฐีกันนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ลักษณะของคนวันพุธนะคะ เป็นคนที่เป็นวันเดียวที่เป็นพิเศษมีสองคาบพุธกลางวันพุธกลางคืน พุธพระเกตุพุธพระราหูนะคะ พวกนี้มี sixth sense นะคะ มีลางสังหรณ์นะคะ คนกลุ่มนี้สามารถแบ่งปันความรู้ให้กับคนหลายคนได้นะคะ ยังไงก็สังเกตตัวเองนะคะ แล้วก็แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนรอบข้างเรานะคะ สีที่ดีของคนวันพุธก็คือเขียวเหลืองแล้วก็ฟ้าอ่อนนะคะ สีที่ไม่ดีคือดำแดงเข้มดำแล้วก็แดงสีเข้มๆแดงเลือดหมูอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้เลขที่ดีก็คือสามห้าแปดนะคะ สุขภาพที่ควรระวังคือระบบประสาทความเครียดนะคะ และเรื่องของกระดูกระบบหายใจนะคะ อัญมณีที่ดีคือมรกตเพทายแล้วก็บลูโทพัสนะคะหินสีฟ้านะคะ ทีนี้ขออวยพรนะคะ ให้ท่านที่เกิดในวันพุธ แล้วก็ท่านที่เกิดวันที่ สิบสาม สิงหานะคะ มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองสุขทั้งกายสุขทั้งใจก้าวหน้าก้าวไกลไปในทุกๆด้าน ทุกทุกท่านที่รับชมคลิปด้วยกันนะคะ มีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ